เปิดสถิติวอลเลย์บอลหญิงไทยแข่งกับแคนาดาก่อนหวดจริงคืนนี้ ติดตามกันอย่างใกล้ชิดสำหรับศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะกลับมาลงสนามอีกครั้งในรอบที่สอง หรือรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย วันที่ สี่ ตุลาคมหรือวันนี้ โดยจะพบกับแคนาดา ซึ่งเราจะมาดูสถิติของการเคยพบกันของทั้งสองทีมกันโดยครั้งแรกไทยและแคนาดาพบกันวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมในปี สองพันสาม ในศึกเวิลด์กรังปรี ไทยชนะไป สามต่อหนึ่ง เซต และในครั้งที่สอง ในศึกเนชั่นลีกวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด ไทยชนะแคนาดาไป สามต่อศูนย์ เซต และครั้งล่าสุดในศึกเนชั่นลีกที่ผ่านมาเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันยี่สิบสอง ไทยชนะแคนาดาไป สามต่อศูนย์ เซต สำหรับเงื่อนไขในการแข่งขันรอบที่สองนี้ ไทยจะอยู่ในกลุ่ม F พบกับแคนาดา เยอรมนี เซอร์เบีย และสหรัฐอเมริกา ซึ่งทีมที่อยู่กลุ่มเดียวกันในรอบแรกไม่ต้องแข่งกันอีกแล้ว แต่นำผลจากรอบแรกมาคำนวณ จากนั้นจะจัดอันดับหาทีมที่จะเข้ารอบสาม หรือรอบแปดทีมสุดท้ายต่อไป ซึ่งในวันนี้ สี่ ตุลาคมเวลา ยี่สิบ นาฬิกา ไทยพบกับแคนาดา ถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง ยี่สิบสาม ห้า ตุลาคมเวลา ยี่สิบ นาฬิกา ไทยพบกับเยอรมัน เจ็ด ตุลาคมเวลา ยี่สิบ นาฬิกา ไทยพบกับเซอร์เบีย และ แปด ตุลาคมเวลา ยี่สิบ นาฬิกา ไทยพบกับสหรัฐอเมริกา ยังไงเพื่อนๆช่องกิจกรรมทำกิน ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับนักตบสาวไทยด้วยนะคะ ซึ่งในวันนี้ห้ามพลาดเลยทีเดียวค่ะ นักตบสาวไทยจะพบกับแคนาดาในเวลา ยี่สิบ นาฬิกา อย่าลืมเปิดช่อง ยี่สิบสาม รอกันไว้เลยนะคะ ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ